สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูไก่ค่ะ
ครับครูไก่สวัสดีครับ
<laughs> ก็วันนี้นะคะเป็นวันหนึ่งนะคะที่เราได้มาเที่ยวทริปนะคะของอินดีมค่ะทริปในประเทศวันนี้นะคะก็นะคะในส่วนของคุณก้องเองนะคะที่เป็นประธานของบริษัทนะคะอยากที่จะให้นะคะแชร์นะคะมุมมองของด้านการตลาดออนไลน์นะคะในปัจจุบันนะคะแล้วก็ช่วงที่ มีโควิดเข้ามานะคะว่าในส่วนของการที่เรานะคะหาอาชีพสำรองนะคะหลายๆกระเป๋าตรงนี้นะคะว่าอยากให้ทางคุณก้องแนะนำนะคะ
ครับ จริงๆแล้วผมว่าหลายคนบอกว่าจะทำธุรกิจออนไลน์หลายคนอยากขายของออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าความเชื่อเรื่องที่หนึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยโควิดมันทำให้เรารู้ว่าอาชีพเดียวอ่ะมันไม่น่าพอ
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าเรามีอาชีพที่สองกิจการที่สามงานที่สี่มีช่องทางรายได้หลายๆช่องทางมันก็น่าจะดีเพราะว่าปัญหาเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้จะมีโรคอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้ว่าจะถูกล็อกดาวน์ในประเทศเราหรือประเทศเพื่อนๆอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีหลายๆธุรกิจที่สร้างรายได้มันก็น่าจะดีอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองผมว่าธุรกิจก็ยังคงเป็นธุรกิจนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ธุรกิจออนไลน์อย่างเดียวนั่นหมายความว่าเราทำธุรกิจในวันที่มันมีออนไลน์นั่นหมายความว่ากลับไปที่ basic ก็คือว่าทุกคนยังคงต้องการคนที่มาแก้ไขปัญหาหรือมีสินค้าและบริการที่แก้ไขปัญหาให้เราเสมอถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยแล้วเรามาบวกกับออนไลน์ออนไลน์มันทำให้เราไปเจอคนที่เราไม่เคยเจอลูกค้าที่เราไม่เคยรู้ข้อมูลของเขาที่ลึกขึ้นไปกว่าเดิมนั่นหมายความว่าถ้าคนที่รู้ออนไลน์และกลับไปที่ปัจจัยตรงที่ว่าเข้าใจความต้องการของคนจริงๆว่าลูกค้าของเราต้องการอะไรเข้าใจลูกค้าของเราจริงๆอันนั้นก็น่าจะเป็นประโยชน์ถ้ามีโอกาสได้มาร่วมทางกับอินดีมนั่นก็หมายความว่า ก็กลับมาที่ basic เรามีสินค้าเรามีระบบเรามีทีมงานเรามีออนไลน์ที่มาช่วยสมาชิกทุกๆคนก็น่าจะอาจจะหมายความว่าทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงลูกค้าที่เราไม่เคยเจอ คนอยู่เชียงใหม่มีลูกค้าอยู่ที่ภูเก็ตก็ได้ จากปกติที่เคยเป็นลูกค้ากันเราก็มี Data ข้อมูลที่มันลึกลงไปกว่านั้นเพื่อสรรหาสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วข้อมูลในการคุยกับเขา
อินดีนะคะปัจจุบันนะคะมีเครื่องมือในการ support นะคะด้านออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะในส่วนของการที่เราจะทำธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะคะหรือว่าออฟไลน์ก็ดีนะคะอย่างที่คุณก้องได้แชร์นะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะออนไลน์ค่ะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะครูไก่เองนะคะที่ได้เข้ามาจอยในโปรเจกต์นะคะของ ED ค่ะ1 ปีด้วยกันนะคะก็จับรายได้ไปแล้วค่ะ7 ล้านบาทนะคะเลยมองว่าออนไลน์ค่ะเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณอินดีแล้วก็ขอบคุณทางคุณก้องนะคะที่ได้นำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะคะมาให้พี่น้องชาวไทยของเรานะคะได้มีนะคะเครื่องมือในการทำการตลาดออนไลน์ได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะหรือนะคะเป็นรายได้กระเป๋าที่2นะคะสำรองไว้ในสภาวะเศรษฐกิจที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางคุณก้องมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณนะครับ